สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ e wallet อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Airpay นะครับผม อ่า Airpay นะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าเงินออนไลน์ นะครับผมที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงิน อจองตั๋วหนัง เติมเกมนะครับผม อจองตั๋วรถ ต่างๆ หรือไม่โอนเงิน เข้าธนาคารก็ได้นะครับผมเรามาดูด้านการชำระบิลนะครับ จะเป็นในเรื่องของอชำระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าโทรศัพท์ประกัน leasing อสังหาริมทรัพย์นะครับเราเข้ามาดูที่บัตรเครดิตก่อนครับ เช่นถ้าเรามี ชำระบัตรเครดิตผ่าน Airpay นะครับ ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นก็คือแถมบัตรดูหนังหนึ่งใบนะครับผม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ แล้วมาดูค่าน้ำค่าไฟครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภาษี ค่าภาษีรถยนต์ ภาษี สรรพากรต่างๆนะครับ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ เราจะได้รับค่าธรรมเนียมคืนทุกบิล แต่จะได้รับคืนในรูปแบบของ cash ใน e-wallet หรือว่า Airpay Wallet นั่นเองนะครับผม อย่างเช่นเรามียอดชำระ ห้าพัน บาท ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้า บาท สมมติก็เป็น ห้าพันห้าร้อย บาท เมื่อเราชำระไปแล้วปุ๊บ ทาง Airpay ก็จะเฉลี่ยเงิน ห้า บาทคืนให้เรา แต่คืนในรูปของ cash นะครับ cash ตัวนี้ถ้าเราสะสม ครบ ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ เราสามารถที่จะถอนแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้เลย นั่นก็คือพูดง่ายๆช่วงนี้ฟรีนั่นเองนะครับผม มาดูว่า ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เราชำระพวก โทรคมนาคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True ดี แท็ก อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้รับ ค่าธรรมเนียมคืนทุกบิลเช่นเดียวกันครับผม พวกประกันนะครับ มาดูประกัน ประกันก็ได้รับค่าธรรมเนียมคืนเช่นกันครับผม leasing นะครับผม leasing ก็ได้รับค่าธรรมเนียมคืนเช่นกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็อสังหา อสังหาพวกเงินผ่อนบ้าน ต่างๆนะครับ เราก็ได้รับค่าธรรมเนียมคืน อื่นๆมีอะไรบ้าง ก็จะมีค่าสินค้าอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งในอนาคตผมคิดว่าน่าจะมีสินค้ามากมาย ตรงนี้ก็รอให้ทาง Airpay นะครับ ไปดีลกับธุรกิจต่างๆก่อน ผมคิดว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็พวกนี้ตัวหนังนะครับผมผมได้รีวิวให้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม เติมเกมนะครับเกมมีเกมอะไรบ้างอ่าก็จะมีเกมพวกนี้ครับผมไม่เคยเล่นหรอกอ่าก็จะมีอยู่ สี่ห้า เกมและคิดว่าน่าจะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็กำลังน่าจะดีลกันอยู่แล้วก็บัตรเงินสดเช่นเราเติมเงินนะครับผมอย่างเช่นผมใช้วันตุคอของ เอ เอส นะครับผมอ่าก็บัตรเติมเงิน อ่าเราก็คลิกไปหนึ่งร้อย ห้าร้อยปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็จะมีโค้ดเติมเงินหรือว่ารหัสเติมเงินมานะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นเติมเงินมือถือแบบไม่ต้องใช้สลิปหรือว่าโค้ดเงินก็คือโอนอ่าเติมเงินปุ๊บอ่า จะเข้า อ่า มือถือได้เลยนะครับผม ก็จะมีตั๋วรถ ตั๋วเรือต่างๆนะครับผม ก็โหลดมาแล้วลองเปิดดูนะครับก็จะเป็นวงในเกี่ยวกับพวกร้านอาหารนะครับผม ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นโปรโมชั่นอ่าต่างๆนะครับ เราจะได้ในราคาพิเศษนะครับผมก็จะมีหลากหลายร้านนะครับผมให้เราเลือกดูแล้วก็ ดูนะครับว่า ตัวไหนเหมาะกับเราเราต้องการ สินค้าตัวไหนอะไรยังไงนะครับผม นี่ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับผม อ่า อ่าโอเคครับเพื่อนๆคนไหนสนใจ อ่าแอป Airpay หรือว่า Airpay Wallet ตัวนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็สมัครสมาชิกนะครับผมขั้นตอนง่ายๆครับผมแต่ ช่วยให้เราประหยัดเวลาประหยัดเงินและอำนวยความสะดวกให้เราเป็นอย่างมากนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแอป Airpay เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ